เอาต่อให้จบครับพ่ายแพ้แก่เฟซบุ๊ก แต่นี้ต่อไปต้องตัดสินใจขายมอเตอร์ไซค์ฮอนด้า ไปซื้อไอโฟนมาที่มันลุนลาสิแชทให้กระจาย แต่ขอโทษที่พี่ชายคนนี้ ขอโทษหลายๆ สิแชทให้กระจาย แต่บ่เปิดใจกดไลค์ให้เธอ อ้ายขอโทษน้องอีหลีเด้อ อ้ายสิบ่รับแอปของเธอเป็นหมู่ เพลงนี้ก็จะประมาณว่า เหตุการณ์สถานการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อ 20 ปีที่แล้ว เกือบ 20 ปีตั้งแต่ตอน Facebook ออกมาใหม่ๆ แล้วผู้หญิงเล่นเฟซแล้วมีแฟนในเฟซ ผู้ชายยังไม่เล่นยังไม่รู้จักเฟซรู้แต่ชื่อว่าเป็น Facebook ผู้ชายก็เห็นแต่ผู้หญิงเล่นก็ไปดึงคัทเอาท์ไฟลง Facebook ก็ยังทำงาน เพราะว่ามันออนป่ะ ซิมโทรศัพท์